แท้จริงแล้วความสุขก็เป็นเพียงแค่ความคิดที่เปลี่ยนจากการคิดในเชิงลบให้กลับกลายเป็นเชิงบวกหากเรารู้จักมองความทุกข์ในมุมมองที่ต่างจากเดิมสวัสดีครับมาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาตะกุยหนังนะครับหนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าตระกูลนี้ผียังหลบภาคหนึ่งอ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่าแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเรามารับฟังการตะกุยกันได้เลยครับกินอะไรก็ไม่อ้วนกินอย่างกับยัดนุ่นยัดหมอนกินแบบตายอดตายอยากแต่ก็ยังผอมแห้งเหมือนไม่ได้กินอะไรมาแรมปีคนน่าสงสารเราขอแนะนำคอลลาเจนเพิ่มน้ำหนักเวรี่อัพที่จะช่วยแก้ปัญหาความผอมแห้งให้ตรงจุดไม่ได้หยุดอยู่แค่การยัดอาหารเข้าไปแบบไร้เหตุผลเวรี่อัพสูตรใหม่กินแล้วไม่ง่วงนอนพร้อมทั้งยังมีวิตามินรวมที่จะช่วยทำให้ผิวของคุณกระจ่างใสอย่างกับหลอดไฟซีนอนถ้าบอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นคลิปที่มีแต่คำหยาบคายและเป็นคลิปที่มีแต่การตะกุยตะกายหนังไม่เหมาะกับลูกคุณหนูตีนแดงตะแคงตีนเดินซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็เอามาจากการดูหนังถ้าหากข้อมูลวิปริตผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์ก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาตะกุยตะกายกระดุกกระดิกงุงงิงงุงงิงหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวความเพี้ยนเริ่มขึ้นที่คฤหาสน์เก่าแก่ที่อยู่ณดินแดนอันรกร้างห่างไกลและที่นี่ก็ได้มีตระกูลอดัมอาศัยอยู่ซึ่งตระกูลนี้ก็ไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปเพราะว่าพวกเขานั้นถูกสาปมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมันจึงทำให้พวกเขาทุกคนมีอาการปั้มๆเป๋อๆไม่เหมือนกับมนุษย์ธรรมดาทั่วไปซึ่งตระกูลนี้ก็ประกอบไปด้วยโกเมสอดัมผู้นำของครอบครัวมอดิเซียอดัมเธอเป็นเมียของโกเมสและนี่คือลูกของเขาทั้งคู่พี่สาวคนโตชื่อเวนส์เดย์น้องชายชื่อพักลี่ส่วนคนนี้คือคุณย่าแกวนนี่ฟรัมแม่แท้ๆของมอดิเซียแม่ยายของโกเมสยังยังไม่หมดเพราะยังมีมือดุกดิกที่ชื่อติงวิ่งไปวิ่งมาทั่วคฤหาสน์แม่งมีแต่อะไรแปลกๆและสมาชิกคนสุดท้ายเขาเป็นคนรับใช้ของตระกูลนี้เขามีชื่อว่าโรสแค่เริ่มต้นมาแนะนำตัวละครก็เหนื่อยแล้วและในวันนี้โกเมสก็ได้ยืนคุยกับติงหน้าห้องพี่ชายของเขาที่ชื่อเฟสเตอร์เนื่องจากพี่ชายของโกเมสนั้นหายสาบสูญไปจากบ้านถึง ยี่สิบห้า ปีแล้วมันทำให้เขาต้องอยู่ที่นี่แบบอมทุกข์เพราะคิดถึงพี่ชายมากซึ่งการเป็นอยู่ของพวกเขานั้นแสนเรียบง่ายเด็กๆก็ไปโรงเรียนโกเมสกับมอดิเชียก็เฝ้าบ้านหากิจกรรมน่าเบื่อทำไปวันๆเวลาต่อมาทนายประจำตระกูลที่ชื่อทัลลี่เขากับเมียก็ได้มาชวนโกเมสให้มาร่วมบริจาคเพื่อการกุศลแต่กว่าจะได้คุยกันก็ต้องดวลดาบกันก่อนแม่งคนลำบากลำบนแต่ดูเหมือนว่าโกเมสจะไม่อยากคุยธุรกิจกับทัลลี่เพราะว่าธุรกิจเก่าของเขาก็มีมากจนบริหารไม่หวั่นไม่ไหวอยู่แล้วซึ่งมันทำให้ทัลลี่ไม่ค่อยจะพอใจนะเพราะมันหวังที่จะเอาเงินบริจาคไปใช้หนี้ที่ไปกู้นอกระบบมาแม่งเลวจริงๆโกเมสก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกครับเขาก็เลยลงไปเอาเงินในห้องนิรภัยของเขาออกมานั่นก็เพื่อฝากให้ทัลลี่ไปจ่ายค่าใช้จ่ายรายเดือนภายในบ้านส่วนมอริเชียก็เอาสมบัติแปลกๆที่เป็นเครื่องล็อกนิ้วของเฟสเตอร์ที่หายสาบสูญเพื่อให้เมียของทัลลี่เอาไปประมูลในงานประมูลซะและอีกสักพักไอ้ทัลลี่ก็กลับมาที่ห้องทำงานของมันและก็ทำให้มันต้องมาเจอกับเจ้าหนี้นอกระบบที่มันไปกู้มาแต่ไม่ยอมคืนสักทีเธอมีชื่อว่าคุณนายเครเว่นและนี่ลูกชายตัวบอกควายของเธอเขามีชื่อว่ากอร์ดอนลูกชายสุดล่ำบึกสมองหนาและในขณะที่กอร์ดอนกำลังจะกระทืบไอ้ทัลลี่ไอ้ทัลลี่มันก็เห็นว่าหน้าตาของกอร์ดอนน่ะละม้ายคล้ายกับเฟสเตอร์พี่ชายของโกเมสที่หายตัวไป มันก็เลยคิดแผนการที่ให้กอร์ดอนปลอมตัวเป็นเฟสเตอร์เพื่อจะเข้าไปเอาสมบัติตระกูลอดัมออกมาคุณนายเครเว่นก็โอเคกับแผนนี้เพราะตระกูลอดัมนั้นมีทรัพย์สมบัติอยู่มากมายที่ชาตินี้ทั้งชาติก็ใช้ไม่หมดเวลาต่อมาพัลลี่กับเมียก็มาที่คฤหาสน์เนื่องจากมอร์ดิเชียเชิญเขาทั้งคู่มาร่วมงานทรงเจ้าเข้าผีที่จัดขึ้นทุกปีเพื่อตามหาตัวเฟสเตอร์ที่หายตัวไปแม่งเหมือนประเทศไทยเลยเวลาของหายแทนที่จะไปตามหาของแต่ดันไปหาหมอผีและในขณะที่พวกเขากำลังประกอบพิธีจู่ๆก็มีสัญญาณดังมาจากทางประตูว่าตอนนี้เฟสเตอร์ได้กลับมาบ้านแล้วแล้วก็จริงๆนะครับเฟสเตอร์ได้กลับมาหาพวกเขาจริงๆแต่ความจริงแล้วมันก็คือไอ้กอร์ดอนที่ปลอมตัวมาเพื่อหวังจะเอาสมบัติของบ้านนี้แม่งไปโดนตัวไหนมาวะตาแข็งปักแล้วมันก็ทำให้โกเมสต้องดีใจสุดๆที่พี่ชายของเขากลับมาสักทีคุณนายเครเว่นที่ปลอมตัวมาก็บอกนะครับว่ามีคนเจอกับเฟสเตอร์ที่อวนปลาทูน่าแถวแถวสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแม่งไปไกลจังวะแต่มันก็กลับเป็นเรื่องไร้สาระที่โกเมสนั้นเชื่อสุดใจว่านี่คือเฟสเตอร์พี่ชายของเขาแน่นอนถึงท่าทางของเขาจะดูเทิ่มๆไปก็ตามและอีกสักพักมอร์ดิเชียก็มาที่ห้องของเฟสเตอร์เธอก็เห็นว่าในกระเป๋าของเฟสเตอร์มีแต่ของแปลกๆทั้งชะแลงระเบิดยาพิษแม่งเอามาทำอะไรวะแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นมอร์ดิเชียก็ไม่ได้สนใจเพราะเธอบอกว่าที่นี่ก็มีของพวกนี้เยอะแยะจะพกมาให้เปลืองแรงทำไมอ้าวมีก็ไม่บอกและในคืนนี้เฟสเตอร์ตัวปลอมก็ยังไม่สามารถเข้าไปหาสมบัติได้เพราะดูเหมือนว่าเวนเดย์จะเริ่มสงสัยในตัวของเฟสเตอร์ที่มีท่าทีลุกลี้ลุกลนแม่งไม่น่าไว้ใจเฟสเตอร์ก็เลยล้มตัวนอนบนที่นอนคร่ำครึเออนอนทีเดียวแม่งพังเลยแต่ในขณะที่เขากำลังนอนหลับจู่ๆติงมือดุกดิกก็มาหามันทำให้เฟสเตอร์ต้องกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวแม่งเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอมือเดินได้เช้าวันต่อมาครอบครัวอดัมก็ได้มาร่วมรับประทานอาหารกันพร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปีและในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันจู่ๆพักลี่เด็กจำมั่มสุดแสบก็ไปหยิบป้ายอยู่บนถนนมาทำให้รถแถวนั้นชนกันจนสนั่นลั่นดงและแทนที่พวกเขาจะต่อว่าพัสลีพวกเขากลับชื่นชมไอเด็กเวนี่ด้วยความภาคภูมิใจซะอย่างนั้นแม่งความหวังของวงตระกูลจากนั้นโกเมสก็พาเฟสเตอร์ไปที่ห้องนิรภัยนั่นก็เพื่อระลึกความหลังซึ่งมันก็ไม่ต้องเปลืองแรงเฟสเตอร์เลยสักนิดเดียวอยู่ดีๆก็พาไปเองแต่ทางลงไปมันก็ช่างซับซ้อนซ่อนเงื่อนยิ่งนักจนทำให้เฟสเตอร์ไม่สามารถจำได้ว่ารหัสต่างๆที่โกเมสพาเขาลงมามันคืออะไรและพอถึงประตูสุดท้ายโกเมสก็ให้เขาเปิดประตูให้แต่เฟสเตอร์ก็ไม่สามารถเปิดประตูเข้าห้องนิรภัยได้นั่นก็เพราะว่าเขาคือตัวปลอมซึ่งโกเมสก็ไม่ติดใจอะไรเพราะคิดว่าเฟสเตอร์คงจะลืมและพอเข้ามาด้านในเฟสเตอร์ก็เผลอไปกดปุ่มเปิดเข้าไปยังห้องสมบัติได้โดยบังเอิญมันจึงทำให้เขาเห็นว่าที่นี่มีสมบัติอยู่เต็มไปหมดแม่งโคตรเยอะแต่เขายังไม่สามารถเอาออกไปได้เพราะตอนนี้โกเมสยังอยู่กับเขาเออไว้วันหลังค่อยมาเอาและอีกสักพักโกเมสก็ล็อกคอเฟสเตอร์ซะอย่างนั้นและถ้าอยากให้ปล่อยมือก็ต้องบอกรหัสผ่านที่มีแต่เขาสองคนที่รู้รหัสนี้และก็นั่นแหละครับเฟสเตอร์ตัวปลอมมันก็ไม่รู้รหัสลับหรอกครับมันจึงทำให้โกเมสหงุดหงิดและสงสัยในตัวของเฟสเตอร์อย่างแรงแม่งใช่พี่กูป่าวะแต่เท่านั้นยังไม่หนักใจเท่ากับการที่เฟสเตอร์ไม่สามารถเอานิ้วออกจากที่ล็อกนิ้วที่เป็นของของเฟสเตอร์ตั้งแต่เด็กมันจึงทำให้โกเมสมั่นใจว่าไอ้เฟสเตอร์ตัวนี้ต้องเป็นตัวปลอมแน่นอนฟันธงซึ่งโกเมสที่หงุดหงิดก็มานั่งเล่นรถไฟจำลองและจับมันมาชนกันให้ระเบิดระเบ้อไปเลยและการเล่นของเขาก็เหมือนกับว่ามันจะทำให้รถไฟจริงๆชนกันเหมือนกับที่เขาเล่นเลยนะครับแม่งเล่นอะไรของมันวะในขณะเดียวกันที่เฟสเตอร์เขาก็อาศัยจังหวะวิ่งเข้าไปในห้องนิรภัยนั่นก็เพื่อจะไปเอาสมบัติแต่เขาก็จำไม่ได้ว่าคันโยกที่จะไปห้องต่อไปมันคืออันไหน มันจึงทำให้เขากระเด็นกระดอนออกมาจากบ้านและก็ดูเหมือนว่ามอร์ดิเชียก็สงสัยในตัวของเฟสเตอร์เช่นกันเธอก็ชวนเขาเดินคุยไปเรื่อยและเล่าเรื่องราวสุดสยองของตระกูลอดัมที่สืบทอดต่อๆกันมาแบบหน้าตาเฉยมันจึงทำให้เฟสเตอร์รู้สึกกลัวมากแม่งมีแต่เรื่องน่ากลัวเวลาต่อมาเรเว่นก็มาหาเฟสเตอร์ตัวปลอมซึ่งเฟสเตอร์ก็บอกเรเว่นนะครับว่าตอนนี้ท่านตระกูลอดัมสงสัยในตัวเขาอย่างหนักว่าเขานั้นไม่ใช่เฟสเตอร์แน่นอนเรเว่นก็เลยไปคุยกับโกเมสและมอร์ดิเชียว่าเฟสเตอร์น่ะคือเฟสเตอร์ตัวจริงแน่นอนแต่ที่โกเมสคิดว่าไม่ใช่ก็เพราะว่าคิดไปเองทั้งนั้นจิตปรุงแต่งมันจึงทำให้โกเมสหลงเชื่อคำลวงโง่ๆของเรเว่นแบบหน้าตาเฉยแม่งเชื่อโคตรง่ายส่วนเฟสเตอร์เขามาเล่นกับเด็กๆและดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มสนิทกับเด็กแปลกประหลาดทั้งสองซึ่งเด็กทั้งสองก็ดูเหมือนจะสนุกกับเฟสเตอร์สุดๆหลังจากที่เล่นสองคนมานานแต่พอเฟสเตอร์มาคุยกับแม่ของเขาเธอก็กล่อมให้เฟสเตอร์สนใจแต่สมบัติเหมือนเดิมแต่เฟสเตอร์ก็บอกนะครับว่าในคืนพรุ่งนี้เขาจะต้องไปดูการแสดงของเด็กทั้งสองที่โรงเรียนแต่ก็นั่นแหละเรเว่นก็สั่งให้เฟสเตอร์นะอาศัยจังหวะนั้นเพื่อไปเอาสมบัติมาอย่าไปดูการแสดงอะไรเลยเลอะเทอะแล้วพอถึงคืนวันต่อมาเฟสเตอร์ก็บอกปฏิเสธกับเด็กทั้งสองไปว่าเขาจะไม่ไปงานแสดงในคืนนี้มันจึงทำให้สองหนุ่มน้อยต้องเสียใจที่ลุงของพวกเขารับปากแต่ทำไม่ได้แต่พอถึงเวลาการแสดงเฟสเตอร์ไม่สามารถอดทนเสียงเรียกจากหัวใจของเขาได้เพราะว่าเขาอยากจะไปงานแสดงสุดๆมันจึงทำให้เขาต้องมานั่งดูการแสดงของเด็กๆอย่างมีความสุขก็คนมันอยากมาแถมในคืนนั้นเฟสเตอร์ยังเล่านิทานก่อนนอนให้เวนเดย์ฟังแล้วมันทำให้เฟสเตอร์ตัวปลอมต้องเปลี่ยนไปนั่นก็เพราะว่าเขาเริ่มมีความผูกพันกับตระกูลนี้แล้วเช้าวันต่อมาเฟสเตอร์ก็แสดงท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและดูมีความสุขมากเมื่ออยู่กับครอบครัวอดัมแต่จู่ๆเรเว่นก็โผล่มาแล้วบอกว่าเฟสเตอร์จะต้องไปจากที่นี่นั่นก็เพราะว่าเฟสเตอร์อยากจะไปใช้ชีวิตที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเหมือนเดิมอ้าวกูบอกตอนไหนวะซึ่งพวกเขาทุกคนก็ไม่สามารถปฏิเสธความต้องการของเฟสเตอร์ได้พวกเขาก็เลยจัดงานเลี้ยงสุดอลังการเพื่ออำลาเฟสเตอร์ที่จะไปใช้ชีวิตใหม่ในแบบที่เขาต้องการแล้วมันก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าตระกูลของอดัมน่ะมีมากมายก่ายกองไม่ใช่มีเพียงแต่ครอบครัวของโกเมสเท่านั้นและในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกันเวนเดย์ก็มาตามเฟสเตอร์ไปร่วมงานซึ่งมันก็ทำให้เธอได้ยินแผนการทุกอย่างที่เครเว่นและเฟสเตอร์ตัวปลอมคุยกันเฟสเตอร์ที่เห็นแบบนั้นก็พยายามวิ่งตามจับเวนเดย์แต่เขาไม่สามารถตามเวนเดย์ทันนั่นก็เพราะว่าที่นี่คือถิ่นของเธออ้าวชิบหายแล้วจากนั้นเฟสเตอร์ก็ทำตัวเนียนเข้าไปในงานเลี้ยงแต่ก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรจู่ๆโกเมสก็บอกกับเฟสเตอร์ว่าเขาทั้งคู่จะเต้นมามูสกาที่เป็นการเต้นแบบสองพี่น้องในแบบที่โกเมสและเฟสเตอร์เท่านั้นที่จะเต้นได้อ้าวชิบหายอีกรอบแต่พอเริ่มเต้นเฟสเตอร์ตัวปลอมกลับเต้นมูสกาได้อย่างคล่องแคล่วราวกับว่าเขานั้นเป็นเฟสเตอร์จริงๆใช่แล้วล่ะครับแท้ที่จริงแล้วเขาก็คือเฟสเตอร์ตัวจริงแต่เขาประสบอุบัติเหตุจนทำให้สูญเสียความทรงจำแค่นั้นเองส่วนอีเครเว่นก็แค่เก็บเขามาเลี้ยงเพราะว่าเฟสเตอร์จำอะไรไม่ได้เลยติดต่างว่าเป็นแม่มันซะเลยแล้วพองานเลี้ยงได้จบลงเฟสเตอร์ก็มีความสุขมากจนมันทำให้เครเว่นต้องแปลกใจเธอก็พยายามด่าเฟสเตอร์สารพัดเพื่อให้เฟสเตอร์นะกลับมาสนใจสมบัติเหมือนเดิมแม่งด่าเอาด่าเอาส่วนพวกอดัมที่ตอนนี้รู้แล้วว่าเวนเดย์หายตัวไป พวกเขาก็พากันแยกย้ายตามหาเวนเดย์จนพบว่าเธอมาหลบซ่อนอยู่ในสุสานแต่พอพวกเขากลับมาถึงหน้าบ้านมันก็ทำให้พวกเขาทุกคนต้องพบกับความประหลาดใจเพราะมีป้ายประกาศติดหน้าบ้านเต็มไปหมดซึ่งในป้ายก็บอกนะครับว่าต่อไปนี้ห้ามใครเข้ามาในบ้านนี้อีกเพราะว่าเฟสเตอร์จะอยู่ที่นี่คนเดียวคนอื่นๆมันน่ารำคาญและที่เป็นแบบนี้ก็เพราะไอ้ทนายทัลลี่กับเครเว่นเป็นคนวางแผนเอาไว้นั่นก็เพื่อจะให้เฟสเตอร์เป็นเจ้าของที่นี่แต่เพียงผู้เดียวมันทำให้โกเมสไม่มีทางเลือกเขาก็เลยไปฟ้องศาลนั่นก็เพื่อที่จะกลับเข้าบ้านได้แต่ศาลก็ตัดสินว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นของเฟสเตอร์เพราะว่าเฟสเตอร์เป็นลูกคนโตอ้าวโดนไล่ออกจากบ้านตัวเองแล้วมันก็ทำให้พวกเขาทุกคนต้องพากันขนย้ายของใช้จำเป็นนั่นก็เพื่อออกไปหาห้องเช่าอยู่กันแบบอดๆอยากๆเฟสเตอร์ที่เห็นแบบนั้นก็เสียใจไม่แพ้กันแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะกลัวแม่ตีและถึงที่นี่จะเป็นของเฟสเตอร์ไปแล้วไอ้พวกนี้ก็ยังไม่สามารถเข้าไปในห้องนิรภัยได้เลยนะครับแม่งมีแต่คนโง่ๆในขณะเดียวกันที่ครอบครัวดำที่ตอนนี้มาเช่าห้องเสียงเครงอยู่เวนเดย์กับพักลี่ก็ต้องมานั่งขายน้ำปั่นเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวส่วนมอเดเชียก็มาสมัครเป็นพี่เลี้ยงเด็กอนุบาลที่วันๆเอาแต่เล่าเรื่องราวน่ากลัวให้เด็กๆฟังแม่งเข้าใจเลือกงานเท่านั้นยังไม่พอเจ้าติงมือดุกเด็กก็ได้งานเป็นคนส่งพัสดุที่สามารถส่งได้รวดเร็วฉับไวยิ่งกว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกนี้แม่งลำบากกระทั่งมือซึ่งการเป็นอยู่ของพวกเขานั้นเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนมันจึงทำให้มอร์เดเชียทนเห็นทุกคนลำบากไม่ไหวเธอก็เลยตรงมาที่คฤหาสน์เพื่อพูดคุยกับเฟสเตอร์และพอมาถึงเธอก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรอีเครเว่นและไอทันลี่ก็จับตัวมอร์เดเชียมาทรมานเพื่อให้บอกรหัสทางเข้าไปเอาสมบัติแต่จนแล้วจนรอดไม่ว่าจะทรมานยังไงมอร์เดเชียก็ไม่ปริปากบอกสักแอะแถมเธอยังมีทีท่าว่าชอบการทรมานของพวกเขาอีกด้วยแม่งโคตรซาดิสติงที่แอบตามมาเห็นแบบนั้นก็รีบแจ้งไปฟ้องโกเมสแต่กว่าจะสื่อสารกันรู้เรื่องโกเมสก็มึนงงสุดๆและเพียงเวลาไม่นานโกเมสก็บุกเข้ามาที่คฤหาสน์นี้เพื่อช่วยเมียของเขาทันทีซึ่งโกเมสก็ได้ใช้เพลงดาบที่ร่ำเรียนมาต่อสู้กับไอ้ทันลี่ได้อย่างเข้มข้นแต่ถึงเขาจะเก่งแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถสู้ต่อไปได้นั่นก็เพราะอีเคเว่นมันมีปืนเฟสเตอร์ที่เห็นแบบนั้นก็ทนไม่ไหวและไม่อยากจะเป็นคนชั่วช้าสามานอีกต่อไปเขาก็เลยห้ามเครเว่นว่าอย่าทำอะไรโกเมสเคเว่นก็เลยด่าเฟสเตอร์สารพัดแล้วบอกว่าเธอน่าจะทิ้งเขาไว้ให้ตายไม่น่าเก็บมันเลี้ยงเลยโง่ซะขนาดนี้เฟสเตอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็หยิบหนังสือคำสาปที่อยู่ในชั้นหนังสือออกมาและเดินตรงไปหาเครเว่นด่าว่าเธอสารพัดว่าต่อไปนี้นะเขาจะไม่ฟังเคเว่นอีกต่อไปแล้วอีแม่เวนอ้าวอะไรวะจากนั้นเฟสเตอร์ก็เปิดหนังสือคำสาปออกมามันจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนี้ลอยละลิ้วเพราะแรงลมที่ออกมาจากหนังสือแล้วมันก็ทำให้เครเว่นและไอ้ทันลี่กระเด็นกระดอนปิวละลิ้วลอยเข้าไปในหลุมศพที่เวนเดย์กับพักลี่ได้ขุดเอาไว้ให้มันทั้งคู่แบบพอดีพอดีเออตายไม่ตายไม่รู้ฝังแม่งเลยน้ำคานส่วนเฟสเตอร์เขาก็โดนไฟช็อตเข้าไปที่หัวจนมันทำให้ความจำของเฟสเตอร์ย้อนกลับคืนมาเหมือนเดิมอีกครั้งแม่งมั่วจริงๆเวลาก็ผ่านไปเจ็ดเดือนครอบครัวอดัมก็กลับมามีความสุขกันอีกครั้งหลังจากผ่านเรื่องวุ่นวายมาได้ส่วนเมียของทันลี่ก็ได้กับตัวประหลาดที่เจอในงานเลี้ยงผัวตายก็ได้ผัวใหม่เลยและในคืนนี้พวกเขาก็ไม่มีอะไรทำพวกเขาทั้งหมดก็พากันไปขุดหลุมศพในป่าช้าเพื่อจะได้มีอะไรทำกันในเวลาว่างแม่งโคตรวิปริตแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ